สว่างมากๆเลยครับผม วิธีการติดตั้งเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ ในกล่องก็จะมีรีโมท ตัวยึดขาโซลาร์เซลล์และน็อตจับขาตั้งโซลาร์เซลล์และชุดไฟโซลาร์เซลล์ UFO หลังจากได้รับสินค้าเราก็ทำการทดลอง test ไฟเลยครับ จะมีแผงโซลาร์เซลล์ในตัวและกันน้ำสามารถติดกลางแจ้งได้เลยครับ ตัวยึดขาจะมีลูกศร 3 ตัวให้เราทำการประกบแล้วก็หมุนล็อกได้เลยครับ น็อตยึดขาถูกออกแบบมาให้เราใช้งานได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องเจาะ โดยให้เราสามารถติดตั้งได้ง่ายๆ แม้เราไม่มีเครื่องมือ โดยขายึดตั้งจะใช้ขนาด 3 นิ้ว วิธีประกอบก็ทำได้ง่ายๆเลยครับ แค่ประกบแล้วก็หมุน ไปติดตั้งกันเลยครับ การใช้ชุดโซลาร์เซลล์สำหรับไร่ดวงดาว ก็เพราะว่าไร่ดวงดาวอยู่ห่างไกลจากไฟฟ้าประมาณ 2-3 กิโลเลยครับ ก็จำเป็นต้องใช้งานระบบโซลาร์เซลล์ ก็ทำการทดลองมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วครับสำหรับโซลาร์เซลล์ UFO ชุดนี้ให้ความสว่างมากแบตอึดมากเลยครับผมทำการเปิดสวิตช์เพื่อเปิดการใช้งานครับ สวิตช์จะเป็นระบบ auto switch เราสามารถกดเปิดแค่ครั้งเดียว ระบบจะเปิดอัตโนมัติเมื่อไม่มีแสง และจะปิดตัวลงเมื่อมีแสงสว่างครับ เปรียบเทียบก่อนติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ UFO ครับ และนี่ก็คือหลังจากที่เราทำการติดตั้งครับผม สว่างมากๆเลยครับผม โดยเราสามารถตั้งระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ครับ เมื่อมีการเคลื่อนไหวระบบก็จะเปลี่ยนจากไฟหรี่เป็นไฟสว่างทันทีครับผม สามารถปิดเปิดได้ที่รีโมทและตั้งชั่วโมงการทำงาน ตั้งให้สว่างได้ตลอด และตั้งระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ที่รีโมทเลยครับ หากสนใจโซลาร์เซลล์สามารถกดที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่าง